พามาชม สองพันยี่สิบ ครับ มันออกมาจากศูนย์ป้ายแดง แลนมาใส่ล้อ ก็ยางจัดทรงครบ โอ้ทรงงามเถอะวะ เบิ่งราคาถือหลายเพิ่นฮอดเพิ่นฮอด กับบ่เทินล้อวะ ยางคันนี้เป็นหนาสองเจ็ดห้าสี่สิบครับ ใส่ยี่ห้อของคัตสึโน่ สองเจ็ดห้าสี่สิบ สิบแปด หลังเป็นสามศูนย์ห้าสามห้าสิบแปดครับยาง ออกเงา สีนี่งาม โอ้ทรงงามรอรอใครอยากรอๆแบบนี้จบจบแบบราคาถูกๆครับ ราคากันเองราคาคนบ้านเฮา นี่เลยครับ ทักมาในเพจได้เลยครับแถมครบหมดทุกอย่างแหละ ครับผมขอบคุณครับ